ขอนำเสนอ Godzilla versus Kong ให้เสียงพากย์โดย KenjiMonster Studio
ว้าวหายไปซะ ลองมานี่ไอ้หน้าคน
ใครเรียก มาแล้วสินะ
อ้าว โอ้ย อ้าว
ไอ้ แข็งชะมัด ออกไป ออกอย่าละ โอ้
ไปไปโอ้ย
ย เออ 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 แต่ของที่ใช้ได้แล้ว เฮ้ย เฮดีต้องใช้ไม้แข็งกันหน่อยละ ทำเบื่อขี้หน้าแกแล้ว ฉันจะทำให้มันจบ
วันนี้ อ้า อ้าโอ้ ปล่อยแล้ว โอ้ ต่อย โอ้ย โอ้ยยา
เอ๊ะอ่า อุ้ย เล่นจินที่คอแล้วไงงั้นเหรอ มันเจ็บนะเว้ย เออ เล่นนอกซะจนแทรชิว
โอ้ย
อะตอมิก
เรส
ฮะ โอ้ ร้อน เอาไปอีกดอก อ่า บอกมือเลย ฮะ ยะ แค่ตาทางเหรอเนี่ย งานเตรียมเจอระยะเผาขนเลย บ้าเอ้ย งาโอ้นิ้วนิ้วฉัน อย่าปล่อย ไม่ กระเด็นไป สา กิ่งหลายสิบตลกเลยโอ้ อ้าว เฮ้ย เอาหน้าฉันเสียโชว์ไปข้างหนึ่งเชียว โอ้ยเสียมาตั้งสองนิ้วโอ้ หานี้พ่อไม่ปลานีละเฮ้ย ฉันจะเล่นแกให้เละเลย ต้องรีบทำให้มันจบแล้ว อ้า อืม เออโคลน ขวาซ้าย เอออุ้ยแต่เจ็บ อุ้ยสกปรกนี่หว่า ชิเห็นข้างเดียวด้วย เออ นี่ โอ้แย่แล้วนี่มันทนแล้วไม่โกรธแล้ว เออ โอ้
เอ๊ะ
โอ้ เออ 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 เออ
เออ ชิ คิดจะหนีไปไหน เอ้ย ชิ ลองมานะ โย่ โอ้ยโอ้ย จับโอ้ยปล่อย เฮ้ย อ้า ฮ่า เฮ้ย นี่แขนฉันโอ้โอ้ โอ้ โอ้ยเฮ้ยพุงน้อยๆของฉันเออ
เออ ร่วงสักที
เออ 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 จะมาเหยียบเฉยเลย
โอ้ เออยังไม่ตายงั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้มันจบเอง
เออใกล้มือดิ โอ้ยไม่จองละ ไอ้ตาย ตายซะ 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 ตาย
อ่ะจบ
ทีนี้ ก็จบ แล้ว เรส เออ ไม่รู้จักคำว่าตายเลยใช่ไหม เฮ้ย
ฆ่าทิ้งซะเลย
เฮ้ย เฮ้ย ลงไป ฮะ โอ้แย่แล้ว อ้า เฮ้ย จบแค่นี้แหละโอ้ Oh yeah!